จ้าอีสาน in Sweden จ้า อัปเดตสวนแบหมดฤดูกาลแล้ว ใบเขาก็จะเริ่มร่วงแล้วเด้อจ้าเบิ่งเป็นสีแดงเนาะ สีแดงแดง มันก็มีหน่วยอยู่แต่ว่ามันก็ เละหมดละจ้ะ ดูบรรยากาศ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ช่วงฤดูบลูแบกำลังร่วงเด้อจ้ะกำลังใบไม้ร่วงเนาะ เบิ่ง เด้อจ้ะ อันนี้คือ ที่เหลืออยู่ โอ้ย ดู มันเละหมดละจ้ะ มันกินไม่ได้แล้ว ดูบรรยากาศในบึง ช่วงนี้ก็คือสิหมดแล้วจ้ะ บรรยากาศสวยงาม พี่น้อง จะใช้เบิ่งร้อยหกสิบองศา สวนสตรอเบอรี่ งามบ่ ถ้าให้เบิ่งแบบจุกๆเลย เนาะ เบิ่งเขาก็จะเฮ็ดเป็นร่องอย่างสิล่ะสวนสตรอเบอรี่เพราะว่า เวลาคนมาเก็บก็เก็บร่องไผร่องมันเนาะ อันนี้สตรอเบอรี่ค่ะ อากาศดีเด้อมื้อนี้เบิ่งเอาโลด สวัสดีค่ะอีสานสวีเดนจ้ามาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้เนาะค่ะ ก็จะพามา ดูกันวันนี้มื้อมื้อนี้สิแพ็คของกลับไทยเพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิ ไปไทยกันจ้าแต่ว่ากับบ่เอาของไปหลายหรอกค่ะ เอาแค่สองกระเป๋าเพราะว่าเฮาสิ คิดว่าน่าจะเดินทางด้วยรถสาธารณะเป็นส่วนใหญ่เนาะขนส่งของสาธารณะบ้านเฮาเนาะ เอ่อแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาแพ็คของกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างที่เราจะเอาไปนะคะ เอาของ ไปฝาก ยายนำแล้วก็เอาไปฝากพี่น้องนำค่ะ แต่ขาดบ่ได้เลยจ้ะ นิดๆน้อยๆติดมือไปให้ไปฝาก เอาไปหลายกับบ่ได้มันหนัก แล้วตอนนี้การบินไทยเนาะเขากะ ให้บ่หลายกิโลคือแต่ก่อนแค่ยี่สิบโลเนาะ ก็สิบ่ได้หลายแต่ก็ ก็สิพอดีนั่นแหละ มีอันนี้นำเลยค่ะ ขนม เอาไปฝากไอ้เด็กน้อย เอาไปฝากเด็กๆที่ไทย พอได้ชิมเอาปานี่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็จะมี แยมบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่เอาไปกินนิดหน่อย แพ็คไปกะ สิได้ซ้ำใดแพ็คไปแบบว่า ตามตามสไตล์นะคะว่ามันแบบโอ้มืออาชีพ ไม่ใช่มืออาชีพค่ะก็แพ็คตามที่เราถนัดเนาะ ได้ เราถนัดแบบว่าคิดว่ามันไม่ทะมันไม่กระแทกมันไม่อะไรเราก็ทำไปค่ะ ได้แล้ว โอ้ยเนาะ มีแต่ขวด ของฝาก ไป ไปไทยในรอบสี่ปีค่ะ และที่นี่แฟนแฟนของอีสานสวีเดนนี่เพิ่นบ่เคยไปไทยจักเทื่อนะจ๊ะ เอ่อครั้งแรกของเพิ่นเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า เอ้ย เพิ่นสิรู้สึกจังไดมาดูกันว่า เอ่อฝรั่งจะรู้สึกยังไงนะคะว่าเอ้ยไปไทยครั้งแรกจะประทับใจหรือว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เพราะว่าถ้าไปไปไทยแล้วกลับไปที่อีสานนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าที่บ้านอีสานสวีเดนเป็นยังไงเขามีอะไรบ้างที่แบบเออน่า น่าไอ้นี่ไหมสวยไหมมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ยโสธรนะคะเพราะว่า อีสานสวีเดนเป็นคนจังหวัดยโสธรนะคะ หมุนไปตามอัน เขียนไปเพราะบ่ให้มันกระแทกนะตรงจุกมัน เคยห่อแตะปลาร้า ทีนี้มาห่อขวดโอ้ย เสร็จแล้วจ้า จะขอแพ็คให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งว่า ของมันสิเต็มกระเป๋าบอนะจ๊ะ เอ่อกระเป๋านี่กระเป๋าหน่อยนะจ๊ะกระเป๋ากระเป๋าหน่อยกระเป๋าเล็กสองอันแล้วก็กระเป๋าเป้อีกอันนึง แล้วก็ มีของแค่นี้นะคะแล้วก็อีกนิดหน่อยอยู่ในห้องนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะพอดีไหมที่เราแพ็คกระเป๋าอันนี้นะคะ คนก็ได้แพ็คกระเป๋าเกือบจะเสร็จแล้วนะจ๊ะ ไออันเนี้ย แค่ปิดรูดซิปก็เสร็จแล้วแต่ว่าไอ กระเป๋าใบนี้เดี๋ยวรอเอาเห็ดแช่เย็นมาใส่เดี๋ยวจะเอาเห็ดไปให้ยายนะจ๊ะ เดี๋ยว วันนี้ก็แพ็คของได้ประมาณนี้ค่ะสองกระเป๋า แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันอยู่ไทยนะจ๊ะ มื้ออื่นเดินทางก็สิไปสนามบิน เดี๋ยวเจอกันที่ไทยอีกเทื่อหนึ่งว่าเดี๋ยวว่าสิมีวิดีโอหยังมาให้เบิ่งแหน่นะจ๊ะ เออยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า